สกอนเนอร์
First blood. An ally has been slain.
ใช่เหรอ
เปิดหลัง แบบงาน
Has been slain.
หวาน
เราทำไมต้องเป็นกูด้วยอะ
<laughs>
Must be a mistake.
โอเค
Blind them with our
โอ้ยช้าเกิน พี่ช้าเกินน้องโล
Has been slain. Too late to run. An enemy has been slain.
กูกำลังไปล่างคุณ
An ally has been slain.
โอ้ยไม่ไหววะ
อืม ออกได้ปะ <laughs> ออกไม่ได้ตัวติ
ไม่ได้ไม่ได้
Enemy double kill.
อืมอืม อืม
ตันมัน
ตายลีซินตาย เอ็กโคกูนาวาจะตายโค อืม
อืม
Enemy double kill. Double kill.
ไอ้เหี้ยเหนือชิบหาย
วะ
แทงไอ้นี่กับไอ้นี่อย่าดวลกันอยู่กับผมกับแล้วก็ทาริกเหลือไม่หลอดเลย
อ้าว หยิกกูกันตรึมดิ
ประกันหลังไอ้เหี้ย
ไอ้สามตีไปแล้วนะ ไม่ตายแต่แค่ตายไป
ให้ตายด้วย
เอ็กโคเขาจะทำยังไง
ตุ่ม
โอ้ไอ้ควาย โคตรโง่บอกเลยเอ็กโค อียกะกัดเลือดแค่นั้นสู้ไม่ได้วะ
ใครตาหลัง
อืม จดได้ไหม
ไม่ได้
จดเดียว
อุ้ยควันเร็วจังคุณ
โอ้โหฟันเร็วนำ
โอ้
ไหวหวดบอม
เน้นปลอมอะ
แล้วคุณยายผมแน่นแล้วแหละทีมละ แหล่โคนะ แหล่ลีซิน
ตุ่ม
ใจแน่นเลยดิ ไอไอไออันเดนามิชอบบอกอะ
ไม่รู้แล้วจำไม่ได้
เอเดนเฉยๆนะที่เป็นรูปนาฬิกาตายปะ
อุ้ยระวัง
โอ้ย ยุ่งกับกู
อืม
เยี่ยนี่อยู่หลัง เยี่ยมันลวงกูเลยนะ เล่นไอโคเป็นปะเนี่ยโอ้โหไอ้ทาริคามังทาริกิวังก่อนเลย ไอ้เหี้ย
ตัวนัด โอ้โหตัวนัด
อืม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 
อืม
จะไปไหนครับพี่
โอ้โหหลบสวยนัด
จำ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 
เจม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  ไอ้เหี้ยเหลือไม่พอ
ขอบคุณให้
เร็วเร็ว สมัยดิสมัยดิ โอ้โหเหี้ยเอ้ยบังอีได้ <laughs> สมัครสมองกันเหลือเกิน โอ้ my god วางอีได้บาลอน
กูจะเครซี่
เฮ้ย โอ้ย อุ้ย
มึงจะไปไหนเล่า มึงจะไปไหนเล่าจะเดินมาลวงหลังไอ้อี
เออ
อ้าวโอ้ยโอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยระวัง โอ้ยมันแทงผม
ยอริกเราไม่อยู่ปะ ยอริกเราทำอะไรวะ
ไอ้เหี้ย ขอบคุณครับ เออทำไมเอาแต่กลัว ทำไมเอาแต่กลัว
อืม อืม เอ๊ะอีกตัวอยู่ไหน เหี้ยอยู่ไหนมา
สวยโอเค ตายแล้วมึงตายแล้วตายแล้วเรามา โอเคเหลือไอ้นั่นตัวเดียวจบได้จบได้
เดี๋ยวไงอ๋อมันจะ
เหลือไอ้ป่าตัวเดียว
ลากกูบอกกันดิ วัวของตีปลอมไหมควาย มาดิ แต่ละดอกแน่นๆ ตุ้ม
รู้สึกตัวเองเนื้อหอมยังไงไม่รู้ ไอ้สัส
แบกกันอยู่สองคน แลกกันตามตรง